You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming.
ฮัลโหลสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษาอังกฤษกับ Teacher Ruth นะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีคำศัพท์ที่จะมานำเสนอกันนะครับ คำนั้นได้แก่คำว่า come to think of it นั่นเองนะครับ come to think of it นั่นเองนะครับ C O M E เว้นวรรค T O เว้นวรรค T H I N K เว้นวรรค O F เว้นวรรค I T นะครับ come to think of it นะครับ come to think of it นะครับ แปลว่า I just remembered นะครับ I just remembered นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลก็ยังแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แปลให้เป็นไทยอีกรอบนะครับ I just remembered ก็คือเพิ่งนึกได้นะครับ เพิ่งนึกได้นั่นเองนะครับ เพิ่งนึกได้นั่นเอง เพิ่งจำได้นั่นเองนะครับ เรามาดูนะครับ ลักษณะตัวอย่างประโยคนะครับ ของ come to think of it น่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ Hey, come to think of it, I do have a sleeping bag you can borrow นะครับ Hey, come to think of it, I do have a sleeping bag you can borrow นะครับแบบเฮ้ยนะครับ Hey hey come to think of it เฮ้ยเฮ้ยลองมานึกดูอีกทีแล้วเนี่ยเฮ้ย um, I do have sleeping bag you can borrow เฮ้ยฉันก็มีถุงนอนให้เธอยืมได้นะ ให้ให้คุณยืมได้นะนะครับให้ลองมานึกดูอีกทีแล้วเนี่ย มันก็มีถุงนอนที่จะให้เธอยืมได้นะนะครับความหมายก็คืออย่างนี้นั่นเองนะครับ come to think of it นะครับ I just remember นะครับก็เพิ่งนึกได้นะครับนะครับเพิ่งนึกได้นะครับ come to think of it นะครับเฮ้ยเพิ่งนึกได้อย่างเงี้ยนะครับอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับ come to think of it นะครับ Hey, come to think of it, I do have a sleeping bag you can borrow นะครับเอาละวันนี้เราได้คำศัพท์อีกหนึ่งคำแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้คำศัพท์อีกหนึ่งคำแล้วนะครับ คือคำว่า come to think of it นะครับ come to think of it นะครับแปลว่าเพิ่งนึกได้นะครับเพิ่งนึกได้นะครับเพิ่งนึกได้นะครับจำได้กันแล้วนะครับ come to think of it นะครับอย่าลืมเอาไปใช้นะครับอย่าลืมเอาไปใช้นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming.